โอเคครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับสำหรับวันนี้เป็นความรู้สึกหลังดูก่อนนะครับกับเมแกนนะครับแล้วก็เดี๋ยวคุยกันหลังดูที่เราจะพูดถึงเนื้อหาข้างในเนี่ยเดี๋ยวจะรีบตามมาเพราะว่ามันแบบเซียนมากอ่ะบอกเลยคือ <laughs> มันผมผมค่อนข้างชอบแบบมากๆเลยอ่ะมันก็เลยแบบรู้สึกตัวสั่นไปหมดแต่ว่าเราก็จะมีทางเลือกให้สำหรับคุณผู้ชมที่ยังไม่ได้ดูด้วยแล้วตัดสินใจว่าจะไปดูดีไหมต้องขอบอกว่าเอาจริงๆถ้าคุณเป็นคนสไตล์เดียวกับผมอะเป็นคน <laughs> เป็นคนแบบเนี้ยผมว่าคุณน่าจะคุณคุณคุณน่าจะชอบ
แบบนี้นี่มัน
ฮะ
แบบนี้นี่มันยังไงกันนะ
<laughs> ไอ้นิวมันรู้ใจ
แบบนี้มันแบบไหนนะ
ไอ้นิวมันไปดูมาก่อนแล้วมันบอกว่ากูว่ามึงชอบแน่ๆเลยแบบเฮ้ยใช่เหรอวะเออ
อ่านใจเพื่อนได้อ่ะ
เออนึกถึงคำพูดเพื่อนอย่างไอ้น็อตก็เหมือนกันบอกกูว่ามึงชอบแน่ๆตอนนั้นเรื่องแล้ว Black Panther ใช่ไหมบอกกูว่ามึงชอบแน่ๆ
Black Panther Black Panther เออ
เออ อย่างอันนี้ก็เหมือนกันเมแกนเนี่ยไอ้นิวมันบอกว่าสไตล์แบบนี้นี่มึงชอบแน่นอนเฮ้ยปรากฏว่าผมชอบแบบผมชอบโคตรๆตั้งแต่ตอนช่วงต้นเรื่องไปยันกลางเรื่องเลยนะเออรู้สึกแบบกูมีความสุขกับหนังเรื่องนี้มากอ่ะโอ้ยอะไรอะไรที่แบบเอ้ยอยากเห็นอย่างนั้นว่ะอะไรอย่างเงี้ยแล้วแม่งอื้อหือสะใจกูจริงๆ <laughs> อะไรเงี้ยกูชอบมากที่สำคัญในหนังมันมีมุกตลกไปเรื่อยๆบางอันอาจจะไม่ใช่มุกตลกแต่ดูแล้วกูว่ามันตลกอ่ะกูว่ายังไงมันเขาต้องจงใจอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นการดูหนังที่มีความสุขมาก
ตีนตั้งใจทำให้หา
เออข้อเสียเพียงอย่างเดียวที่ผมรู้สึกมากๆเลยนะหนังมึงสั้นไปไหนเนี่ยเฮ้ยมันสั้นเกินไปแล้วเอาจริงๆสองชั่วโมงหรือสอง
ไม่อิ่มใช่ไหมไม่อิ่มใช่ไหม
เออมันไม่อิ่มเพราะว่าไอ้ตอนต้นน่ะตอนต้นไปจนประมาณชั่วโมงแรกอ่ะมันกูมีความรู้สึกว่าเหมือนเขาไม่ได้รีบอะไรนะแต่ตอนท้ายๆนี่มันรีบเข้าไคลแม็กซ์
เออมันเร่งมันเร่ง
ไปหน่อย เออมันก็เลยแบบเอาจริงๆมันยังยืดได้อีกเยอะเลยนะมันมันมันจะได้มีโมเมนต์นู่นนี่นั่นอะไรใส่เข้ามาอีกเยอะให้คนดูรู้สึกจุใจอ่ะแต่นี่มันมัน
เร่งไป มัน มันปูเยอะไปนิดนึงอ่ะเออ
อ๋อจะเออจะใช้ใช้คำว่าปูเยอะมันมันก็ได้นะแต่ว่าการปูเขามันไม่น่าเบื่อเพราะว่าบทสนทนาในเรื่องแม่งสนุกมากมันคุยกันสนุกอ่ะมันคุยกันน่าสนใจผมเลยรู้สึกชอบที่สำคัญไปดูเวอร์ชั่นภาคไทยมาเพราะตอนแรกอ่ะผมพยายามหาหาแบบ ซาวด์แทร็กหาซับไทยดูเพราะว่าผมค่อนข้างกลัวหนังที่มันมีตัวละครเป็นเด็กอ่ะ แล้วเสียงภาคไทยอ่ะเขาจะเอาเด็กมาพากย์แล้วมันจะเป็นแบบ
อืม
absent อ่ะมันจะแบบ Harry เชิญไปได้ไหมอะไรแบบคือกูจะรู้สึกคันตัวแทบบิดเวลาดูแล้วมันจะรู้สึกขัดใจ
เอา เอาตรงนี้ก่อนนะ
จะรู้สึกคัน
อะไรเพื่อน
เอาตรงนี้ก่อนไหมเจอไหมเจอไหมในเรื่องเจอไหม
ครับผม ไม่มีว่ะปรากฏว่า
ไม่มีไม่มี
ดีมากภาคไทยดีมากสุดยอดก็เลยแบบรู้สึกดีใจมากที่กูไม่เจออะไรแบบนั้นนะกูแบบเย้สุดยอดพอพอหนังเรื่องไหนที่เขาที่แบบว่า
ดีมากเออ
ตัวละครที่เป็นเด็กอะแล้วมันไม่ใช่แบบเด็กที่แบบแอบเส้นจัดๆอะที่แบบเรียนอินเตอร์มาตลอดชีวิตแล้วไม่เคยเจอภาษาไทยเลยแล้วมา ถ้าเป็นแบบนั้นกูจะทรมานแต่ปรากฏว่าหนังเรื่องนี้มันไม่มีแบบนั้นแล้วกูรู้สึกมีความสุขมาก งานพากย์ไทยดีมาก โอ้โห รู้สึกแบบขอบคุณมากๆเลยครับนี่เป็นงานพากย์ไทยอีกเรื่องนึงที่แล้วบทพากย์โคตรได้อารมณ์มากเออโดยโดยเฉพาะเสียงพากย์ป้าข้างบ้าน
<laughs> พากย์ดีพากย์ดี
<laughs> สุดยอด
<laughs>
รู้สึกว่าโอ้โหสนุกสนุกมากจริงๆผมก็เลยรู้สึกว่าผมมีความสุขกับหนังเรื่องนี้มากเลยรู้สึกว่าหนังแม่งสั้นเกินเออ แต่ก็ต้องพูดก่อนว่าถ้าคนที่คาดหวังอยากจะดูหนัง slasher หรือหนังแนวโรคจิตหรือจับคนมาฆ่าหรือจับคนมาทำตะขาบอะไรผมว่าผิดหวังแน่ๆเลย มันไม่ได้มีฉากแหวะฉากฉาก เต่าถุยอะไรแบบเออคือคุณคุณคุณสามารถดูหนังเรื่องนี้ไปกินข้าวไปอย่างอร่อยอร่อยได้แบบสบายมันเป็นหนังแบบดูได้ทุกเพศทุกวัยนะ
เลือดสาด อะไรนั้นเออ บันเทิงอ่ะดูได้บันเทิงอ่ะเออ
เออเออบันเทิงดูได้ทุกเพศทุกวัยเพียงแต่ว่าถ้าคนที่คาดหวังในส่วนของ slasher อ่ะ จะไม่ชอบแน่เลยผมว่าเพราะว่ามันมันมันแทบจะไม่มีเลยเอาจริงๆ
แบบฆ่ากันจะจะไม่มีให้เห็นเออ
เออคือไม่ต้องจะก็ได้หมายถึงฉากไล่ฆ่าอะไรอะมัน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 ไม่มันมีแบบน้อยมากมันจะเป็นในในส่วนของฉากแอคชั่นมันจะเป็นแอคชั่นแบบแอคชั่นอะแอคชั่นแบบ
เออใช่
real steel อะหุ่นยนต์ต่อยกันอะไรแบบ
อืม
อยู่
มันจะเป็นแบบมันจะเป็นแบบบู๊อะมันจะเป็นบู๊แอคชั่นเลยอะ
บู๊เลยอ่ะเออบู๊แอคชั่น
เออ ซึ่งผมอะไม่มีปัญหาแล้วเพราะผมคาดหวังอะไรแบบนี้แหละเพราะว่าคุณก็รู้นี่ถ้าคุณดูรีวิวเรามาตลอดหลายปีที่ผ่านมาตลอด ห้าหก ปีที่ผ่านมาหนังที่มีชื่อเฮียเจมส์วานไปซื้อโอเลี้ยงหน้าปากซอยให้หน่อยเนี่ยมันต้องมี moment ที่ผมรู้สึกแบบ เออมันต้อง <laughs> มันต้องประมาณนี้แหละอะไรเงี้ย
แบบนี้
เออ
เออ
ไม่ว่าเฮียแกจะกำกับเองหรือเฮียจะแกจะอำนวยการสร้างเนี่ยมันจะต้องมีฉากอะไรแบบเนี้ยที่แบบมึงเอาเหรอกูก็ได้กูก็ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยเอออย่างเช่นผีมันกระทำคุณใช่ไหมถ้าแบบตามสูตรสำเร็จทั่วไปอ่ะ
<laughs> มึงก็ทำผีกลับได้
เออ ตามสูตรสำเร็จทั่วไปตัวละครต้องแบบไม่นะไม่ค่ะจะไม่มีแรงไม่แต่ว่าถ้าเป็นของสไตล์ลุงเจมส์วานแกเนี่ยเวลามันเวลามันมีผีมันกดดันเรามากๆเนี่ยมันถึงขีดสุดแล้วเราจะรู้สึกว่ามึงมาดิมึงมาดิกูไม่เสือแล้วอะไรแบบเออ
<laughs>
มันก็เลยแบบพอมันมีแบบสไตล์อะไรแบบนี้แม่งยิ่งแบบมันดีแต่ผมรู้สึกมัน มันมันไปหน่อยไอไอบาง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 ทีบางส่วนรู้สึกว่าเราไม่ได้คาดหวังว่ามันจะดูเดือดขนาดนั้นอะไรเงี้ย เออแต่อย่างที่บอกว่ามันเสียอย่างเดียวคือมันมันน้อยไปหน่อยมันอยากให้มันยาวกว่านี้แล้วเพื่อนอ่ะชอบป่ะนิวดูแล้วมึงไปดูคนแรกเลยอ่ะชอบไหม
ของกูตอนแรกอะก็คือดูด้วยความรู้สึกที่แบบว่าเออหนังเรื่องเนี้ย
อืม
มันก็มีอารมณ์คล้ายๆกับไอ้หนังเรื่อง เอ่อ Child's Play ของเวอร์ชันสองพันสิบเก้า
อ่า
อยู่เหมือนกันนะ แต่คนคงจะงงว่ามันคือเรื่องอะไรมันคือเรื่องข้างฝังหุ่นน่ะ
อืม เออแค้นฝังหุ่นเวอร์ชัน
เออ เวอร์ชันสองพันสิบเก้า
เวอร์ชัน เออสองพันสิบเก้า
ที่มันก็จะมีการเล่นระบบแบบนี้เหมือนกันแต่ตุ๊กตาตัวนี้มันน่ารักกว่าเท่านั้นเอง
มันน่ารักกว่าแล้วมันก็ดูแบบเป็นขวัญใจเราได้ง่ายกว่าด้วยอันนี้
อืม
ใช่
โดยส่วนตัวชอบมาก และน็อตอ่ะเป็นไงบ้างเพื่อน
มี
ก็ ตอนดูตัวอย่างอ่ะ มันนึกว่าจะเป็นหนังแบบ slasher แบบ เออทำเป็น
เอ้ยเหมือนกันเลยกูว่าในตัวอย่างมันเล่าเกินจริงไปหน่อยใช่ไหม
เออ มันเล่าเยอะไปนิดนึงเออแต่ตอนแรกก็น่าสนใจนะ
มันมันทำเหมือนว่า เหมือนในตัวอย่างมัน present ว่านี่คือหนังไล่ฆ่าสุดโหดนะครับอะไรเงี้ยทีนี้เนี่ยแฟนๆหนัง
เออ
slasher หรือคนที่เขาชอบความโหดดิบเถื่อนเนี่ยถ้าเขาไปดูว่าเขาผิดหวังแต่ก็ช่วยไม่ได้ก็ตัวอย่างมึง
อืม
present แบบนั้นน่ะเออเออเออนะเข้าใจแล้วแบงค์อ่ะเป็นไงมั่ง
เอ่อตอนดูตัวอย่างรู้แค่ว่ามันน่าสนุกเฉยๆอ่ะ
อ่า
อืม
ไม่ไม่ได้แบบคิดถึง slasher ขนาดนั้นเพราะว่ามัน
ไม่ได้คาดหวังใช่ไหม
อืมเพราะว่ามันก็คงมันก็คงจะมีแหละเพราะว่าดูจากตัวอย่างแล้วมันก็คงมีแบบ ระดับหนึ่งอะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็ ก็สนุกมาก
นี่ต้องแบบพี่แบงค์นี่แบบไม่คาดหวังก็จะไม่ผิดหวัง
อ๋อแต่กูไม่ได้ผิดหวังอะไรเพราะกูไม่ได้คาดหวังเรื่องจะไปดู
อืม
slasher กูก็เลยชอบมากมั้งอาจจะเป็นอย่างนี้ยายแจมเห็นตัวอย่างในตอนนั้นก็อยากดูตั้งแต่แรกแล้วแต่ตอนนั้นผมรู้สึกว่าเอ๊ะมันจะเป็นแบบหนังหุ่นไล่ฆ่าคนหรือเปล่าวะเฮ้ยปรากฏว่ามันก็ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่แบบนั้นอ่ะเออมันเป็นแนวดูได้ทุกเพศทุกวัยแฮะ อันนี้ดังนั้นที่ใครรู้สึกกลัวรู้สึกว่ามันจะแบบน่ากลัวมากหรือเปล่าเลยไม่ ไม่ต้องกลัวนะครับเป็นหนังสนุกเรื่องนึงเลย แต่ยกเว้นว่าถ้าถ้าแบบสไตล์ดูหนังคุณเป็นคนที่ค่อนข้างซีเรียสอะแบบเคร่งเครียดแต่มันจะมีเหรอว่าคนดูช่องเราที่ที่ดูหนังแนวเคร่งเครียดซีเรียสคือดูจากสไตล์การรีวิวเราตลอด
<chuckles> ไม่มี
ห้าหก ปีที่ผ่านมาเขาน่าจะรู้แล้วว่าสไตล์เราเป็นยังไงดังนั้น <laughs> มันมันจะยังมีคนที่เขาแบบดูแนวเครียดแบบนั้นอย่างเงี้ยมันมันก็คงไม่ดูเพื่อความบันเทิงไอ้เรื่องนี้แม่งบันเทิงจริงซีนที่มีให้ขยี้เนี่ยมีแล้วก็ฉากที่ผมผมรู้สึกว่ามัน มันไม่ได้เอาฮาแต่แม่งฮาเนี่ยมันเป็นซีนน่าจดจำหลายซีนมากเลยครับเออไอการที่แบบว่าแบบทำซีนให้เรารู้สึกว่าเป็นภาพจำเนี่ย เออหนังตระกูลเนี่ยเขาทำเขาทำเก่งนะอย่างเช่นแบบเรื่องแอนนาเบลก็ได้ไอซีนเก้าอี้คนพิการขึ้นบันไดที่มันกดเล่นหรือว่าไอซีนซีนยิงลูกบอลเล่นหรือซีน
<laughs>
อ่างน้ำไอ้ไม่ต้องเรียกสางน้ำด้วยแบบว่าเออหนูยังก็ไปดูนะลูกไม่กูจะดูกูอยากรู้ข้างล่างนี่เต็มตาอะไรแบบแบบ มันมันเยอะอะซีนพวกจำอะไรในเมแกนก็มีเยอะครับผมจำได้หลายซีนมากเป็นหนังอีกเรื่องนึงที่แบบเฮ้ยดูแล้วมันจำง่ายว่ะบางอันมัน มันกระแทกใจอะผมรู้สึก ก็ค่อนข้างถูกใจนะครับดังนั้น อ่าเดี๋ยวไว้เรา อ่าไปเจอกันอีกทีก็คือในคลิปคุยกันหลังดูนะครับสำหรับความรู้สึกหลังดูแบบไม่สปอยเอาสั้นๆประมาณนี้แล้วกันนอกนั้นก็ หมดแล้วมั้งครับความรู้สึกที่อยากจะบรรยายส่วนที่ไม่ชอบเนี่ยเอออย่างที่บอกว่าหนังน้อยไปขออีกอะกับตอนช่วงท้ายๆแล้วมันก็เป็นซีนที่แบบว่าคงคงจะบอกไม่บอกไม่ได้แต่มันมีในตัวอย่างอะในตัวอย่างเราอาจจะรู้สึกชอบแต่ว่าพอไปดูในหนังความรู้สึกมันมันจะเป็นเปลี่ยนไปหน่อยว่าแบบเฮ้ยมันมัน มันมันใช่เหรอวะมัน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 จะต้องขนาดนั้นเลยป่าวะอะไรเงี้ย
แต่ช่วงท้ายมันดูเร่งไปหน่อย
ถ้าโดยส่วนตัวผมนะ เออมันมันเร่งมากเลยรู้สึกตอนท้ายอ่ะ
ช่วงดูเร่ง อืม
น่าจะประมาณนี้
อาจทำภาคสองทีเดียวมั้ง
เออแต่คิดว่าก็คงจะมีภาคสองมั้งแล้วภาคสองมันจะเลวร้ายไปเลยป่าวะเพราะว่าแต่ภาคภาคภาคแรกมันมันมันดีแล้วนะมันจะให้สถานการณ์มันดูเลวร้ายไปก็
เออ
คงคงไม่ขนาดนั้นแต่ถามว่าจบดีไหมผมว่ามัน <laughs> มันจบแบบหนังเฉินหลงเลยชิบหาย
เออจบห้วนอ่ะ
มัน เออคือแบบสู้กันจบแล้วปุ๊บเหตุการณ์แม่งสงบปุ๊บแล้วจบเลยเฮ้ยเดี๋ยวดิกูอยากเห็นเหตุการณ์ต่อจากนั้นหน่อยแต่อันเนี้ยเหมือนเหมือนเหมือนจะ
ทำ เออ
ไปรอเล่าภาคสองไง
ไปต่อภาคสอง อืมเหมือนจะไปต่อภาคสองจริงอันเนี้ย
อืม
เออ
อืมโอเคก็ประมาณนี้ฮะ
ถ้า ถ้ารายได้ดีนะ
ถ้ารายได้ดี
แต่ถ้ารายได้ไม่ดีก็
ไม่แต่เขา
ใช่ไหม
แค่นั้นแหละ
แต่เขาประกาศภาคจะทำภาคสองแล้วไม่ใช่เหรอ
ก็แสดงว่ารายได้ดีผลอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะกระแสวิจารณ์ดีแล้วก็ผลตอบรับดีอะไร
เออเพราะ เออ กระแสดี เออเออถ้างั้นก็ดีเราก็ชื่นใจเลยเพราะส่วนส่วนส่วนตัวเป็นติ่งเจมส์วานอยู่แล้วไงครับก็เลยค่อนข้างจะเข้าข้างเป็นพิเศษชอบอยู่แล้วก็คุณดูดิในรีวิวหนังแล้วแต่ละเรื่องเนี่ยมันมันไงเอองั้นก็ไว้ประมาณนี้นะครับสำหรับความรู้สึกหลังดูแบบไม่สปอยก็เดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปถัดไปในเร็วๆวันนะครับ